สถานีรถไฟเพียงเทคชีนะครับนี่นาย นี่ลูกมองน้ำทั้งนี้ นะครับ มาหอดเพียงเทคเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาขี่รถไฟ ขี่รถเมล์แล้วก็ขี่รถไฟแล้วมันนี้ พาลูกชายหาเลาะเด้อมันนี้เด้อ พาลูกชายไปเลาะไปเลาะ จักสิไปเลาะทางใด บ่เคยมาจักเที่ย ร้านมาดอยู่ทางไหนว่าพอเห็นอยู่ขวามือนี่บ่ โอ้พ่อก็บ่ได้ใส่หมวกไว้หัวกับหัวข้อหัวโอ้ อินชุกรถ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 ข้างหลัง อินชุกเมียนนะครับผม โอ้ เมืองอินชุก
นั่นแหละพอเห็นว่าขาวๆอยู่ขวามือ
อ๋อ อินชุกเมียน โมโหว่าสิไปฮอดไสเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้อาจสิพาลูกชายไปหาแม่ก็ได้ <laughs> อาจจะพาลูกชายไปหาแม่ก็ได้เอานาเอาลูกคือกันบ่เด้อพ่อกับลูกเลย โอ้ยก็คือกันบ่นั่นเลยเว้ย <laughs> มาฮอดแต่เมื่อคืนนี้ รอรถเมล์ออกนะครับผม สถานีรถไฟเพียงเทคชีนะครับนี่นาย นี่ลูกมองน้ำทั้งนี้ นะครับ มาหอดเพียงเทคเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาขี่รถไฟ ขี่รถเมล์แล้วก็ขี่รถไฟแล้วมันนี้มาถึงโอซันนะครับเอาไปมามาหอดโอซันจนได้ พาลูกชายมาหอดโอซัน มาหอดป่านนี้แล้วก็สิไปหาแม่ท่านตัว ก่อนอื่นพาไปหากินก่อน ตัดผมแล้วมั้ง ตัดผมเพื่อสิซื้อแบตเตอรี่หรือตัดเอง ตัดเองได้บ่ ตัดส่งได้ตัดเองกันพี่เสียแม่ตัดให้เนี่ยมีเวลาว่าบุญนี่ ว่าเดี๋ยวไปหาเบิ่งแบตเตอรี่น้ำมือนี่ ไปมามาหอดโอสั้นแล้ว โอสั้นไปนายนายไฟเขียวแล้วลูกไป ไปเร็วเร็วเร็วไฟเขียวแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณสานักลาเงินว่านน้ำนะครับเด้อ มื่อนี้พาลูกชายมา พาลูกชายมาเที่ยวตลาดนัดโอสั้นนะครับโอ้ยมาพอตลาดนัดพอดี คนหลายหลาย พาลูกชายไปหาซื้อเกือบ โอ้คนหลายแห่งพี่น้อง นายได้ปลาแห้งมั้ฮะ แน่นอน พาลูกชายมาเที่ยวก็เลย หาเบิ่งของ ตลาดนัดพอดีมื้อนี้ โอ้กระปูน้อยก็มี พาลูกชายมาเที่ยวตลาดนัด โอ้คน คนหลายแห้งครับมื้อนี้ คนหลายแห้ง นี่หน้าร้านรองเท้านายเดี๋ยวแวะเขานี่ลูกซื้อรองเท้าให้ อ๋อ ได้เกือบ ได้เกือบแล้วคู่หนึ่งโอ้ยตลาดตลาดนัดมันเป็นลงท้ายด้วยเลขแปดเลขสามมันเป็นตลาดนัดตัวมื้อนี่ โอ้สั้น คนหลายแห้งของก็หลายแล้วครับพี่น้อง ผักโอ้ย เอาย่านนี่ว่าย่างต่ำลักบัดนี้ จักเจ้าสิฟ้าไปใส่ดอก เพื่อเราไปสถานีรถไฟโอซาเลยเฮามัน นายใส่เอาเราเอาคู่มันน้อยใส่ก็ได้ตัวลูกไปฮอดสถานีรถไฟอ่ะ ใส่เอาคู่ใหญ่เอาคู่บางๆยัดลงกระเป๋ามันค่อยสินั่นมันแข็ง ของหลายแห้ง อยากข้าวโพดปะ
อิ่มแล้วแล้ว
บ่ ผักโม่อีกทีทั้งกล้วยอีก
ญาติเขายัง
เออ พ่อกัน เบิ่งก่อนโอ้ยหัวแดงจึงครึ่งเลยไหม อืม โอ้นี่บ่อยากยอมผมไหม นี่ข้าวโพดอยากปะ ไปบ่อยากก็ไปเลย ขนมเนี่ยเอาบ่เนี่ย นาย ขนมอยากบ่
บ่บ่พอแล้วพอแล้ว
ไป พอแล้วก็จวดเลยเฮา ซื้อแบตเตอรี่ ซื้อแบตเตอรี่น้ำขางทางนี่แหละครับพี่น้อง มาตลาดโอซันก็เลยได้ ว่าสิไปหาซื้อจะพอดีเอาในละของกันนะสิเลื่อมเนี่ยนั่นน่ะ แบตเตอรี่ <laughs> จ่ายกันเรื่อยบ่เอา ผมสามีดา เอ้ ซื้อขนมแล้วก็แบ่งกัน ฮะ
นั่งนั่งรีวิว
ไปรีวิวให้เพิ่นนำมันบ่ <laughs> เสียบของเพิ่นอยู่ พ่อก็ว่าเสียบอยู่ แบ่งขนมกันละบัดนี้ ไปให้นี่เฮา กลับละบัดนี้ ส่งลูกชายแล้วครับพี่น้อง พามาแล้วก็จะพากลับตัวบัดนี้ พามาแล้วก็ต้องพากลับเพราะว่ากลับเองว่าเป็นดอกเลี้ยวเบิ้งเนาะ เพราะว่าครั้งแรกครับผมครั้งแรกผมก็ต้องมีผู้พามาพาไปมามาคือกัน ไปเองมาเองบ่ได้ดอก มัน มันก็บ่ง่ายปานใดนะครับผม เขาเขานี่ก็ได้นี่ เขานี่ก็ได้เขาไปเขาพุ่นก็ได้ จำทางได้บ่เอาอย่างก่อนพอดู ท่านจำทางได้เอาว่าว่ามาเช่นหนึ่งละมื้อเช้านี้ พามาแล้วก็พากลับนะครับ พาลูกชายกลับ ให้ออกควันด้วยสิไปทางไหนไปถือว่า พามาเช่นหนึ่งละมื้อเช้านี่ สิไปส่งลูกชายที่ ป้ายรถเมล์สาย สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์ไปลงอินชุกมยอนนะครับพี่น้อง มากับมาด่วนๆมากับบ่ทอดแม่ซ้ำดอกมือนี่คำกวน ให้มาศึกษาเส้นทางนะครับพี่น้อง มันละด่วนคุยางคุแนวรถนะ เครื่องแท็กซี่ ไปละไปเลย ไปเลยมัน รถเขาสิออกจากโมง สามแปดศูนย์สามเจ็ดศูนย์ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเรื่องผมกับฝ้าวพ่อผมพาลูกชายมา ไปเบิ้งจอดูเขาสิออกจากโมง เขาเขียนไว้ว่าจากโมงมีบ่ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเรื่องอยู่ดีไม่แห้งลำเลือกันทุกคน นี่แหละสนองวรรณษากะทำหน้าที่ของพ่อพาลูกพาเต่ามา เอาไปเบิ้งดูละลูกเขามาจากโมงรถนะ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ